สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 13 สิงหาคม 2565 นะครับมีรายงานข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากชาติตะวันตกที่มีต่อจีนกรณีที่มีการเพิ่มแรงกดดันทางทหารต่อไต้หวันที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งจีนอ้างว่าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของตนและรัฐบาลจีนนั้นกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซียระหว่างการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างลิทัวเนียกับจีนแย่ลงหลังจากที่ลิทัวเนียนั้นเนี่ยอนุญาตให้ไต้หวันเปิดสถานทูตโดยพฤตินัยเมื่อปลายปี 2564 ล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศของลัตเวียอีกประเทศหนึ่งนะครับได้แถลงว่าการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องของลัตเวียในกลุ่มความร่วมมือกับจีนไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ของเราในสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศในปัจจุบันอีกต่อไป ในแถลงการที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ลัตเวียและเอสโตเนียก็บอกว่าพวกเขาจะเดินหน้าทำงานร่วมกันสู่ความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์และปฏิบัติได้กับจีนพร้อมกับเคารพระเบียบระหว่างประเทศบนบรรทัดฐานของกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ด้านกระทรวงการต่างประเทศของเอสโตเนียไม่ได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวนะครับในขณะที่สถานทูตจีนในกรุงริกาของลัตเวียและในกรุงทาลินของเอสโตเนียยังไม่ได้ให้ความเห็นกับผู้สื่อข่าวเช่นเดียวกันปัจจุบันนั้นสมาชิกกลุ่มความร่วมมือระหว่างจีนกับประเทศยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกที่ยังคงเหลืออยู่เช่นบัลแกเรียโครเอเชียสาธารณรัฐเช็กกรีซฮังการีโปแลนด์โรมาเนียสโลวาเกียและสโลวีเนีย ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐเช็กนั้นแถลงในเดือนพฤษภาคม 2565 ว่าคำสัญญาเรื่องการลงทุนก้อนใหญ่ของจีนและผลประโยชน์ร่วมทางการค้าไม่เป็นจริงอย่างที่พูดหลังเกิดเสียงเรียกร้องภายในรัฐสภาให้เดินหน้าออกจากกลุ่มเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับจากในส่วนของกลุ่มความร่วมมือระหว่างจีนกับยุโรปกลางและก็ยุโรปตะวันออก 12 ประเทศนั้นเนี่ยครับก็เริ่มที่จะเดินตามรอยลิทัวเนียเพื่อนบ้านในทะเลบอลติกนะครับที่ได้ออกจากกลุ่มนี้ไปนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นก็คือลัตเวียแล้วก็เอสโตเนียนะครับก็ต้องรอดูว่ายังจะมีประเทศอื่นๆอีกหรือไม่ที่จะเดินออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่มความร่วมมือกับจีนนะครับเนื่องจากว่าหลายฝ่ายนั้นมองว่าเวลานี้จีนนั้นไปเข้าด้วยกับทางด้านรัสเซียแล้วก็มีปฏิกิริยาที่แข็งกร้าวกับทางไต้หวันหลังจากที่แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนั้นเดินทางเยือนไต้หวันนะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ยครับอย่างที่บอกนะอย่างสาธารณรัฐเช็กก็บอกว่า ก่อนหน้านี้จีนบอกว่าจะมีการลงทุนร่วมกันแต่ว่าถึงเวลานี้จีนก็ยังไม่ได้ลงทุนตามที่ให้สัญญาเอาไว้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับช่องถาอินเตอร์นิวก็เลยเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับสถานการณ์โลกที่เรียกว่าวันนี้คุกรุ่นในทุกมิติและก็ในทุกพื้นที่ครับ